สวัสดีค่ะ FC วันนี้มนอยู่ที่ ทะเลแล้วนะคะ อยู่ที่อะไรหาดอะไรเนาะหาดที่ไม่ใช่นางเอกอะ่ะ มนอยู่ที่หาด นางรองนะคะ วันนี้นะหาดนางรองวิวทิวทัศน์สวยงามเงียบสงบนะคะ วันนี้เราก็มา holiday ก่อนที่จะเดินทางกลับอังกฤษนะคะ อยู่ที่นี่4 คืนนะคะ FC เงียบสงบสวยงามมากแล้วก็ สระว่ายน้ำก็จะทางนู้นนะติดทะเลเลยนะคะ ถูกมากนะคะ ราคาก็โอเคนะคะ ห้องก็น่าอยู่นะคะ วิวทิวทัศน์สวยนะคะ ข้างล่างนี่ก็เป็นสวนหย่อมเดินไป สระว่ายน้ำแล้วก็ทะเลนะคะ แล้วก็ breakfast ก็อยู่ข้างโน้นนะทางบาร์มีบาร์ด้วยนะคะ ตรงโน้นนะคะ ก็น่าอยู่นะคะ อยู่ชั้น 4นะคะ จะได้เห็นวิวสวยจริงๆนะคะ ดูสิ โอ้ นะคะ เดี๋ยวมนจะ รีวิวให้ดูนะคะว่าอะไรจุดไหนนะคะ แนะนำมาที่นี่นะคะ แต่ต้องจอง Lovely sunset.
ลิฟต์เราอยู่ตรงนู้นนี่
เราต้องทำวิดีโอคืนนี้ไม่ได้ สวยงามมากค่ะ หาดที่ไม่ใช่หาดนางเอกนะคะ คือหาดนางรองนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ศูนย์ส่งเสริม ชีวิตข้าราชการกองทัพเรือนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็เดินแค่ฝุ่นแบรนด์เนี่ย
Lots of step.
นี่นะคะ เราก็จะเดินไป ดูว่าทะเลอยู่ตรงไหน
โอเค ถ้าเราหาเจอนะ
ถ้าหาเจอนะคะ
นี่ค่ะ
สวยนะคะ FC ดอกไม้ดอกไม้สวนหย่อมเขาสวย กลางคืนเขาเปิดไฟนี่ก็ดีนะไฟขึ้นก็สวยงามอีกแบบ
ดอกอะไรเขาเรียกดอกอุไรใช่ไหมเนี่ย
ทองอุไร
อุไร
ที่ข้างบ้านมนตัดทิ้งแล้วนะ เดี๋ยวมันขึ้นใหม่เอาดินมาถมละตรงนั้นเมื่อ
อ้าว
มนถึงลุยสวนเลย
จริงดิ
จ้ะ ตั้ง3 คันรถเลย ขนอยู่
เหรอ
ขนมืออยู่
เอามาถมเมื่อไหร่
เมื่อ4 วันที่แล้วมั้ง
จริงนี่โอ้
ถึงยุ่งยุง ดินถม
ลานจอดรถชายหาดด้านใน
ทางนี้เราไปทานอาหารเนาะทางนี้ เราไปสระว่ายน้ำทางโน้นเนาะฮัลโหล เรามารีวิวให้ FC ได้ดูนี่คือสระว่ายน้ำนะคะ
Walk near the
ก็ สวยงามมากนะคะ สระว่ายน้ำก็เปิดเป็นเวลานะคะ ตอนเช้าถึง2 ทุ่มนะคะ ทางโน้นก็เดินไปชายหาดนะคะ ติดชายหาดเลยนะคะที่นี่นะคะ เนี่ยเห็นทะเลเห็น sunset แล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่ นี่นางเงือกอยู่นี่นี่ นางเงือก เดี๋ยวแปลงร่างเป็นผีเสื้อสมุทร FC สวยงามมากๆนะคะที่นี่ โชคดีจริงๆได้มาใกล้ใกล้กรุงเทพแล้วก็ ชายหาดนะคะชายหาด เงียบ บรรยากาศดี วิวทิวทัศน์สวยงามมาก
Oh, it's so gorgeous.
อืม
So gorgeous. Can you take a picture?
ตอนนี้เราอยู่ชายหาดนะคะ แดดร่มลมตก พระอาทิตย์ก็กำลังริบหรี่ นะคะ อีกหน่อยก็มืดแล้วนะคะ มาชมความสวยงาม เสียงทะเล โอ้ยมีความสุขค่ะ Happy Week.
Couldn't be happier.
So beautiful.
<laughs>
Cheers. เนี่ยนะคะ
I might get lemongrass fried wings.
โชโนนัทเนี่ย
<gasps> Oh, they've got fried.
โอ้ยบรรยากาศดีดีอ่ะ
What do I do picture?
อันนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะคะ เราก็จะสั่งอาหารกินนะคะ สวยงามไหมคะ FC สวยงามมาก หาดนางรองนะคะ หาดนางรอง หาดที่ไม่ใช่นางเอกนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็
Ready? Yeah. <laughs>
บรรยากาศดีบอกเลยนะคะ FC ตรงนี้บรรยากาศดีดีนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็นั่งตรงโน้นนะคะ นั่ง ชิลๆทานอาหารกันนะคะ เสียงคลื่นกระทบฝั่ง
Yeah, we
ขณะนี้
together in November 1962.
6:15 ดูความสวยงามของท้องฟ้า
And we're still in contact with them.
Still friends.
This is, yeah, all those years. He would not known 25 years.
Yeah.
I did.
You didn't.
He did, and we're all in contact.
Well, where does he live? Where does he live? He's so gorgeous. Can you take a picture?
Yeah,
So selfie come.
ตอนนี้เราก็ทานอาหารอิ่มแล้วนะคะ อิ่มทุกอย่าง ก็ขอบคุณนะคะ FC ที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นะคะแล้วก็ รัก ติดตามชมในคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะถ่ายอะไรให้ดูนะคะ ขอบคุณนะคะ FC บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะคะ บาย